สวัสดีจ้า เรามาพบกันใหม่อีกแล้ว วันนี้มีน้ำยากะทิกินกับขนมจีนจ้า ก่อนอื่นเรามาตั้งน้ำ พอน้ำเดือดก็จะใส่ปลาร้าลงไป และตามด้วยตะไคร้ ตะไคร้จะหั่นเป็นท่อนสั้นๆ และก็มีกระเทียม ข่า กระชาย ขมิ้น หอมแดง และพริกขี้หนูแห้ง จะรอน้ำเดือด พอน้ำเดือดเราก็จะใส่ปลาแซลมอนลงไป พอปลาแซลมอนสุกก็จะใส่ปลากระป๋อง ปลากระป๋องไม่ต้องต้มนานเพราะว่าสุกอยู่แล้ว พอปลาสุกเราก็จะตักออกแล้วจะเอาไปโขลก ส่วนน้ำและเครื่องต้มนั้นเดี๋ยวจะเอามากรอง และเอาเครื่องต้มมาโขลกอีกที จะเริ่มจากโขลกปลาก่อน โขลกให้ละเอียด แล้วจะไปใส่ในน้ำต้มที่เรากรองเมื่อกี้นี้ แล้วเอาน้ำที่กรองมาตั้งไฟต่อ เดี๋ยวจะเอาปลาที่โขลกมาใส่ แล้วจะเอาเครื่องต้มปลามาโขลก เพื่อที่จะเอาน้ำมาใส่ในน้ำยา โขลกไม่ต้องละเอียดมาก พอโขลกเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาน้ำใส่ แล้วเอาไปกรองอีกครั้งเพื่อจะเอาน้ำนั้นไปใส่ในน้ำยา มาดูเครื่องปรุงของน้ำยาจะมีพริกแกง รสดี กะทิ เครื่องปรุงอื่นๆจะไม่มีอะไรมาก จะมีแค่รสดี เพราะว่าความเค็มจะได้จากน้ำปลาร้าแล้ว เรามาต่อด้วยผัดพริกแกงน้ำยา ตั้งกระทะเปิดไฟ พอกระทะร้อนเอาน้ำมันใส่ลงไป จะใช้น้ำมันผัดพริกแกงกับกะทิ ผัดจนพริกแกงหอมแล้วจะใส่กะทิลงไป แล้วจะเคี่ยวกะทิจนกะทิแตกมัน พอกะทิแตกมันแล้วจะเอาไปใส่ในหม้อน้ำยา น้ำยาเริ่มข้นแล้วเดี๋ยวจะเติมกะทิลงไป แล้วจะปรุงรสด้วยรสดี แล้วก็จะใส่กระชายไปด้วย เพิ่มความหอมให้กับน้ำยา น้ำยาต้องใช้เวลาเคี่ยวนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปต้มขนมจีนกันต่อ ใช้กระทะตั้งน้ำแล้วเอาเส้นขนมจีนแห้งใส่ลงไป จะต้มเส้นขนมจีนประมาณ 5 นาทีหรือจนกว่าเส้นขนมจีนจะสุก ตอนนี้ขนมจีนเราก็ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวจะเทน้ำออก ตอนนี้น้ำยาเราก็เคี่ยวได้ที่แล้ว จะมีกลิ่นหอมของกระชายและพริกแกง หอมมาก
จ้าขนมจีนแล้วพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า